กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่สามเรื่องแสนพิศวาสลูกหนี้ที่รัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ คุณวิน เสียงหวานออดอ้อนทันทีที่ลมหายใจเริ่มเป็นปกติ ร่างอวบไร้อาภรณ์พลิกตะแคงเข้าหาร่างสูงใหญ่ที่นอนหงาย พร้อมกับมือที่ก่ายอยู่บนหน้าผาก ใบหน้าขมขมวดคิ้ว ดวงตาจับจ้องอยู่บนเพดาน เขารู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก หลังจากอารมณ์หนุ่มถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยตัวประกันสาวของเขา จนต้องออกมาหาที่ปลดปล่อย แต่ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่หายไป มันยังคงวนเวียนรบกวนจิตใจเขาอยู่ตลอดเวลา แม้ในขณะที่เขากำลังโจรจ้วงเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ดิบที่คุโชน ใบหน้าของตัวประกันสาวก็ยังฉายชัดขึ้นในมโนภาพ แทนใบหน้าของเจ้าของร่างอวบที่เขาทาบทับอยู่ เพียงแค่นั้นร่างกายของเขาก็ระเบิดปลดปล่อยออกมาทันที คุณวิน เสียงเรียกซ้ำทำให้เขาหันมามอง อ้อ ยังเป็นเดือนฉาย เดือนเรียกตั้งหลายครั้ง กำลังคิดอะไรอยู่คะ บอกเดือนได้ไหม เจ้าของร่างอวบผงกหัวขึ้น จ้องลึกเข้าไปในดวงตา เหมือนจะค้นหาอะไรบางอย่าง หากเธอก็พบแต่ความว่างเปล่าเช่นเดิม สร้างความผิดหวังให้เธอไม่น้อย แต่เธอจะไปหวังอะไรจากเขาล่ะ รู้อยู่เต็มอกว่าที่เขามาหาเธอนั้น มันก็แค่ความต้องการที่จะต้องปลดปล่อยทางร่างกายของผู้ชายเท่านั้น และใช่ว่าเขาจะมีเพียงเธอแค่คนเดียว ที่เขากลับมาหาเธออีกครั้งนี่ ก็นับว่าดีกว่าหลายๆคนแล้ว ปวินยิ้ม เขาจะบอกเธอได้ยังไงว่า ขณะที่เขากำลังตักตวงความสุขจากเรือนร่างของเธอ เขากลับมองเห็นแต่ใบหน้าของผู้หญิงอีกคน เขาไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้นหรอก ไม่มีอะไรหรอกครับ ปวินหลับตาลงและทำท่าจะลุกขึ้น หากแต่เดือนฉายกลับใช้ร่างกายที่อวบอัดของเธอ ขึ้นกดทับเขาไว้ อกอวบเบียดทัดกับอกหน้าอกที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของชายหนุ่ม จะกลับแล้วหรือคะ ไหนบอกว่าคืนนี้จะค้างกับเดือนไง ไม่เพียงแต่คำพูดที่ออดอ้อน มือบางยังลูบไล้แผ่นอกลงไปจนถึงหน้าท้องที่แข็งแรง ไร้ไขมันของเขา ขอโทษที พอดีนึกขึ้นได้ว่าจะต้องไปจัดการอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างของเขาที่ต้องไปจัดการก็คือ อยากจะไปเห็นหน้าคนที่เขาทำให้เขาปั่นป่วน จนเสียรูปขบวนอย่างนี้นัก ว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ แค่คิดใจของเขาก็โบยบินไปก่อนแล้ว ริมฝีปากเพเยอยิ้มอย่างมีเสน่ห์ ไว้ไปจัดการวันหลังไม่ได้หรือคะ เดือนฉายยังคงออดอ้อนด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม มือที่ลูบไล้อย่างชำนาญเกาะกุมเข้ากับความแข็งแกร่งตรงกลางลำตัว ปวินกำแน่นที่ข้อมือนั้น จนหญิงสาวต้องยอมปล่อยมือออกอย่างเสียดาย เธอเองก็ฉลาดพอที่จะไม่ขัดใจเขา พอเถอะเดือน ชายหนุ่มบอกหงุดหงิดเล็กน้อย เดือนฉายมองตามแผ่นหลังกว้าง ด้วยแววตาหวงแหน ปวินมีร่างกายที่สูงใหญ่ ล่ำสันไปด้วยกล้าม เนื้อที่ไร้ไขมัน ร่างกายแข็งแกร่งสมบูรณ์สมชายชาตรี นอกจากหน้าตาคมเข้มแล้ว กลิ่นไอของบุรุษเพศ ยังสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้อย่างร้ายกาจ รวมถึงบทบาทลีลารักของเขา ที่เดือนฉายและคู่ควงของเขาหลายคน ต่างออกปากเหมือนกันว่า ยังไม่เคยมีใครที่ให้ความสมหวังได้มากมายขนาดนี้ ไม่เปลี่ยนใจแน่หรือคะ หญิงสาวถามด้วยความหวังอีกครั้ง เมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำ พร้อมกับแต่งตัวเรียบร้อย แล้วความหวังของเธอก็กลายเป็นความหวังลมๆแล้งๆ ดังคำเปรียบเปรย ไม่ล่ะ ปวินพูดพร้อมกับวางธนบัตรลงไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งเหมือนทุกครั้งที่เขาใช้บริการเธอ แม้บางครั้งเธอเต็มใจที่จะบริการเขา ด้วยใจไม่ได้ต้องการเงินจากเขา แต่เขาก็ไม่ยอม และบอกว่าถ้าเธอไม่รับ เขาก็จะไม่มาหาเธออีก เธอจึงจำเป็นต้องรับ แม้จะรู้สึกสะท้อนตัวเองเพียงใดก็ตาม อย่าลืมนะคะ ว่าเดือนยังรอคุณอยู่เสมอ เดือนฉายพยายามโน้มคอเขาลงมา เพื่อจะประทับริมฝีปาก แต่ร่างสูงกลับยืดตัวตรงให้เต็มความสูง พร้อมกับแกะมือเธอออกอย่างสุภาพ เขายิ้มให้เธอก่อนที่จะเดินจากไป ใจแข็งจริงนะ คุณปวิน เดือนอยากจะรู้นักว่า ใครจะเป็นคนที่ทำลายกำแพงนี้ได้ นายจะไปไหนต่อครับ อ้วนร้องถามเมื่อปวินเดินขึ้นรถเรียบร้อย เขาหันไปจ้องโต้งที่นั่งคู่กับเขาด้านหน้าอย่างแปลกใจ ที่เจ้านายกลับออกมาจากคอนโดหรู ในเมื่อภารกิจในคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรที่สำคัญไปกว่าการได้นอนกกกอกสาวสวยไว้ในอ้อมกอดตลอดคืน กลับบ้าน ปวินบอกยิ้มยิ้มเมื่อนึกถึงใครบางคนที่อยู่บ้าน เขาไม่เคยคิดถึงบ้าน หรือนึกอยากจะกลับเข้าบ้านมากมายขนาดนี้มาก่อน กลับบ้าน อ้วนทวนคำ ใช่ แล้วก็ทำเวลาด้วย ผู้เป็นเจ้านายตอบสั้นๆ หลังจากยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูเวลา หวังว่าเธอคงจะยังไม่หลับ แล้วเขาก็ต้องหุบยิ้ม พร้อมกับปั้นหน้าขรึมบอกลูกน้อง ฉันไม่วางใจ จนกว่าเราจะรู้ตัวไอ้โม่ง เพราะฉะนั้น เราจะต้องเก็บหมากตัวสำคัญไว้ให้ดีที่สุด ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ปวินก็กลับมาถึงบ้าน เขาลงจากรถก็ตรงดิ่งไปยังชั้นสองทันที ไผ่มีสีหน้างงเมื่อเห็นเจ้านายกลับมาบ้านอีกครั้ง เพราะก่อนออกไป ปวินสั่งเหมือนจะไม่กลับเข้ามาอีก มีอะไรไหม ปกติปกติดีครับนาย งั้นก็ไปพักผ่อนกันได้แล้ว ครับ ไอ้ไผ่เดินลงบันไดมา ก็เห็นเพื่อนของเขาสองคนนั่งอยู่ที่เก้าอี้ แปลกว่ะ ไอ้ไผ่บอกก่อนจะนั่งลงเก้าอี้ตัวที่ว่าง แปลกอะไรของเอ็ง ไอ้โต้งหันมาถาม ก็เจ้านายเราสิ แทนที่จะเอาลูกสาวนายเกริกไปขังไว้ที่ซอยตัน กลับเอามาไว้ที่บ้าน แถมยังให้อยู่ห้องของตัวเองอีก ซอยตันเป็นที่รู้กันว่าเป็นสถานที่ลับของพวกเขาที่เอาไว้ปฏิบัติการบางอย่าง แล้วทำไมเองไม่ถาม ไอ้อ้วนสวนขึ้นบ้าง คืนถามไม่หวังโดนเตะอีกนะสิ เมื่อตอนเย็นก็โดนไปแล้ว ข้าว่าจะถามเองอยู่เหมือนกัน ไปทำอะไรให้นายหงุดหงิดวะ ไอ้อ้วนถามพร้อมกับหัวเราะเบาๆ เพราะน้อยครั้งที่เจ้านายของเขาจะลงโทษลูกน้องด้วยตัวเองแบบนี้ เองทำเป็นหัวเราะดีไปเถอะ ระวังตัวไว้ก็แล้วกัน ไอ้ไผ่หงุดหงิดที่เพื่อนหัวเราะเยาะ เออ ว่าแต่เองทำอะไร ไอ้อ้วนหยุดหัวเราะแล้วทำเป็นเป็นสีหน้าจริงจัง ก็ข้าดันเข้าจะไปผิดจังหวะนะสิ ใครจะไปรู้ว่ากำลังอุ่นเครื่องกันอยู่ ฮะ ไม่จริงมั้ง ไอ้อ้วนอุทานอย่างกับเห็นเป็นเรื่องประหลาด ข้าจะโกหกเองทำไมวะ ไอ้อ้วน ตอนแรกข้าก็คิดอย่างเอง เพราะมากกว่านี้เราก็เคยเห็น แถมยังสั่งอีกว่าต่อไปถ้าไม่ได้อนุญาต ห้ามเปิดเข้าไปโดยเด็ดขาด พวกเองจำไว้ด้วย มิน่า ไอ้อ้วนตบเข่าตัวเองพาง ถึงได้หงุดหงิด น่าสงสารนายชิป ลูกสาวนายเกลอก็ดันน่ารักเสียเหลือเกิน แล้วยังไปรับปากไอ้แก่พลอีก อย่างนี้ไม่หงุดหงิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว จริงไหมวะ ไอ้โต้ง ไอ้อ้วนหันมาหาความขอความเห็นจากไอ้โต้ง ที่เอาแต่นั่งฟังมากกว่าจะพูดเช่นเคย ไม่รู้ ไอ้โต้งตอบสั้นๆ เขารู้สึกแปลกในอกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นึกถึงใบหน้าหวานใส ดวงตาที่กลมโต กับท่าทีแปลกๆของเจ้านายแล้ว เขาก็ได้แต่ยิ้มออกมาอย่างตัดใจ เฮ้ย จะไปไหนวะไอ้โต้ง ไอ้ไผ่ร้องถามเมื่อเห็นไอ้โต้งลุกขึ้น ไปนอน ข้าไปด้วยคน ส่วนเจ้านายที่ลูกน้องเอ่ยถึง หลังจากผ่านเข้ามาในห้องก็มองไปยังเตียงใหญ่ แล้วเขาก็ต้องขมวดคิ้ว เมื่อไม่พบร่างของคอมพันที่ควรจะนอนอยู่บนนั้น เขารู้สึกใจหายทันที รีบสาวเท้าเข้าไปดูที่ห้องน้ำ ก็พบแต่ความว่างเปล่า ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปอีกห้อง แล้วก็ต้องถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อเห็นร่างบางนอนคูอยู่บนโซฟา โดยมีหนังสือกางอยู่แนบอก เขาเดินไปหยิบผ้าห่มและหมอนที่เตียง ก่อนจะเดินเข้าไปอีกห้อง เขาเพ่งพิศใบหน้าที่กำลังหลับไหล ผมยาวสลวยแผ่กระจาย ดวงหน้ารูปไข่ที่ปราศจากเครื่องสำอางแต่งแต้ม ดูอ่อนเยาว์จนไม่น่าเชื่อว่า เธอจะมีอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ขนตายาวเป็นแพที่ทาบทับปิดดวงตากลม ปวินจ้องมองริมฝีปากสีชมพูอ่อนนั้นอย่างสุดแสนจะขัดใจ เมื่อรู้ดีว่าริมฝีปากคู่นั้นช่างให้ความรู้สึกหวานล้ำเพียงใด หน้าอกที่สะท้อนสะท้อนขึ้นลงตามจังหวะการหายใจ ช่วงลำตัวเอวที่คอดกิ่ว และขยายผายออกช่วงสะโพก ลาดลงไปเรียวขาที่โผล่พ้นกางเกงขาสั้น เผยให้เห็นผิวที่ขาวเนียน และนิ้วเท้าเล็กที่เรียงกันเป็นระเบียบ สรุป ผู้หญิงคนนี้สวยตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ใช่ว่าเขาจะไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยมาก่อน แม้แต่ระดับนางงาม นางเอกเขาก็เคยผ่านมาแล้ว แต่ไม่มีใครสามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้ถึงเพียงนี้ ปวินใช้นิ้วก้อยเกี่ยวผมที่อยู่ระข้างแก้ม ออกอย่างเบามือ เขารีบชักมือกลับทันทีเมื่อเห็นเธอพลิกไปมาไปมา ก่อนจะลืมตาช้าๆ แล้วกระพริบตาทีๆสองสามครั้ง ก่อนจะลืมตามองเขาเต็มตา ค่ะ คุณ หญิงสาวลุกขึ้นนั่ง และกระโถดชิดฝั่งผนังห้องทันที ปวิน ผมชื่อปวิน คุณน่าจะรู้แล้ว เขาตอบก่อนจะยืนขึ้น แล้วกอดอกมองเธอนิ่ง แล้วคุณเข้ามาทำอะไรในนี้ หญิงสาวถามเหมือนว่าตัวเองเป็นเจ้าของห้อง ปวินยิ้มออกจะขำนิดๆ กับคำถามและท่าทางของเธอ คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ที่นี่มันบ้าน มันเป็นบ้าน และนี่มันห้องทำงานของผมนะ ปวินลากเสียงกวนอีกฝ่าย ก็คุณ ผ่อมพันกัดริมฝีปาก เพราะไม่รู้จะโต้เถียงเขาด้วยอะไร และเผลอสะบัดหน้าพรืด คราวนี้ปวินปล่อยก๊ากออกมาทันที หญิงสาวหันไปมอง ก็อดที่จะแปลกใจไม่ได้ ที่เขาดูจะอารมณ์ดีเสียเหลือเกิน ใบหน้าที่เคยกระด้างเรียบเฉย ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทำให้พอมพันต้องจ้องมองอย่างเผลอไพร ใบหน้าคมคายอยู่แล้วยิ่งชวนมองมากขึ้น ความอ่อนโยนบนใบหน้าคม ทำให้หญิงสาวลดความหวาดกลัวลงเกือบครึ่ง เชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ร้ายกาจ แต่น่าจะมีเหตุผลพอสมควร ถ้าเธอคุยกับเขาด้วยเหตุผล มันก็น่าจะเป็นการดีไม่น้อย คุณจะจ้องผมอีกนานไหม เสียงของเขาทำให้หญิงสาวสะดุ้งแล้วก็หน้าแดง เมื่อรู้สึกตัวว่าได้เผลอจ้องมองเขาอย่างน่าอาย ขอโทษค่ะ คำกล่าวขอโทษของเธอทำให้ปวินเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ เธอไม่จำเป็นต้องขอโทษเขา ในเมื่อเขาจับเธอมากักขัง โดยเธอแทบจะไม่มีความผิดหรือเสียเลยด้วยซ้ำ คุณจะขอโทษผมทำไม ก็ นั่นสินะ คำทำร้ายต่อเธอสารพัด ทำไมเธอจะต้องขอโทษเขาด้วย เมื่อนึกได้ ก็นึกอยากจะกัดลิ้นของตัวเองนัก ที่มักจะใช้คำนี้จนแทบจะติดปากไปแล้ว ก็อะไร ชายหนุ่มลากเสียงถามซ้ำ หญิงสาวหันมามองหน้าเขาโดยตรง พยายามยิ้มให้เป็นมิตรที่สุด ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ฉันคิดว่า เออ เราน่าจะคุยกันด้วยเหตุผลบ้าง หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงออกจะขาดความมั่นใจเล็กน้อย เธอถูมือไปมาเหมือนไม่รู้ว่าจะวางมันไว้ตรงไหนดี โอเค คุณอยากจะคุยอะไรก็ว่ามา ชายหนุ่มบอกพร้อมกับลากเก้าอี้มานั่งตรงข้ามเธอ คือว่า ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับคุณพ่อ และดูเหมือนว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงไม่น้อย หญิงสาวหยุดพูด มองดูเขาที่กอดอกนั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ เธอพยายามซ่อนความกลัวเอาไว้ เมื่อรอฟังคำตอบจากเขา คุณพูดถูก มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก จนอาจจะต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อ และอาจถึงตายก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นสักเท่าไหร่ น้ำเสียงของเขายังคงราบเรียบ ใบหน้าที่เปื้อนด้วยรอยยิ้มเมื่อครู่ แปรเปลี่ยนเป็นกระด้าง คำตอบของเขายังความตกใจให้กับพอมพันธ์ จนใบหน้าเจือนลง นี่เขาพูดถึงเรื่องการเข่นฆ่าการตายออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย คุณพระ มันร้ายแรงขนาดนั้นหรือคะ หญิงสาวถามรัว ปวินไม่ตอบแต่พยักหน้ารับแทน ก็มองเธออย่างชั่งใจว่าจะบอกให้เธอรู้เรื่องดีหรือไม่ คุณพอจะบอกฉันได้ไหมคะ คุณจะอยากรู้ไปทำไม ชายหนุ่มย้อนถาม ใจไม่อยากให้เธอรับรู้ถึงความเจ้าเล่ห์ของพ่อเธอเท่าใดนัก ในเมื่อคุณดึงฉันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฉันก็ควรมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ไม่ใช่หรือคะ แล้วคุณจะเชื่อในสิ่งที่ผมจะบอกคุณหรือ ฉันบอกคุณแล้วว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ ส่วนจะเชื่อหรือไม่นั่น มันก็เป็นอีกเรื่อง ปวินสบตากลมที่ฉายแววแน่วแน่ ชั่งใจอยู่หลายนาที ก่อนที่จะเอ่ยออกมา เราทำการซื้อขายกันมูลค่าหลายสิบล้าน โดยที่พ่อของคุณเป็นนายหน้า แต่สำหรับครั้งนี้ พ่อของคุณเล่นไม่ซื่อ โดยแอบขโมยสินค้าของผมไป ชายหนุ่มเล่าย่อๆ พ่อของคุณแอบสับเปลี่ยนสินค้า แล้วทำไมคุณพ่อถึงต้องทำอย่างนั้น เรื่องนี้คุณต้องคงคงต้องถามพ่อคุณเอง ผมแค่ต้องการของของผมคืน ทีนี้คุณก็คงจะรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ใบหน้าของหญิงสาวเจื่อนลงไป พร้อมกับซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เธอไม่เคยคิดว่าบิดาจะสามารถทำเรื่องผิดร้ายแรงได้ถึงเพียงนี้ รู้สึกละอายต่อการกระทำผิดของบิดา มันก็คงจะไม่แปลกหรอกที่เขาจะจับตัวเธอมาขังไว้เป็นตัวประกันอย่างนี้ คราวนี้เธอเห็นใจเขา เงินไม่ใช่น้อยๆ เขาก็ต้องโกรธแค้นเป็นธรรมดา เอาล่ะ ในเมื่อคุณรู้ถึงจุดประสงค์แล้ว ผมก็หวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือ ผมได้ของคืนเมื่อไหร่ คุณก็เป็นอิสระ แต่ถ้าหากพ่อของคุณตุกติก เล่นไม่ซื่ออีกครั้ง ผมไม่รับรองความปลอดภัยของคุณและพ่อ ยังมีนายพลอีกคน รับรองได้เลย ผมไม่มีวันปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ ผมจะตามล่าให้ถึงที่สุด น้ำเสียงและคำพูดข่มขู่ของเขา แม้จะไม่ดังมากนัก แต่ก็ทำให้คนฟังถึงกับเย็นเยือก แล้วถ้า เออ สมมติว่ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมา คุณจะฆ่าฉันไหมคะ ถามออกไปแล้ว หญิงสาวก็กลั้นใจรอฟังคำตอบ ปวินยิ้มเหี้ยม เขากวาดสายตาไปทั่วร่างอย่างไม่เกรงใจ ทำให้คนถามรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อน จนต้องคูเข่าเข้ามาชิดหน้าอก ไม่ คุณคงลืมไป ผมบอกแล้วไงว่าคุณจะต้องชดใช้ในสิ่งที่พ่อคุณทำเอาไว้ ไม่ ของเขาทำให้เธอใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง แต่ประโยคที่ตามมา พร้อมกับสายตาที่ลมเลียของเขา กลับทำให้เธอแทบอยากจะกลั้นใจตาย ให้รู้แล้วรู้รอดไปกับสิ่งที่เขาจะให้เธอชดใช้ นั่นผ้าห่มกับหมอน โซฟานี่คุณคุณคงนอนได้อย่างสบาย แล้วจงสำนึกไว้ด้วยว่า อย่าแม้แต่จะคิดหนี เขาขู่ทิ้งท้าย ก่อนจะเดินหันไปหลังประตูบานเล็ก ปวินทิ้งตัวลงบนนอนที่หนา สายตาจดจ้องไปที่ประตูบานเล็ก นึกถึงแววตาตื่น เหมือนกวางน้อยระวังภัยของเธอแล้ว ก็นึกโมโมโหพ่อของเธอ ที่ทำเรื่องร้ายแรง จนเขาไม่สามารถที่จะอภัยให้ได้ แล้วผลของมันก็ยังดึงเธอเข้ามาพัวพันไปด้วย ปวินรู้สึกเครียดขึ้นมา เพราะยังหาหาทางออกในเรื่องนี้ไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ตัวนายเกริก ภาวนาว่าขอให้เรื่องจบลงด้วยดี เขาไม่อยากจะทำร้ายจิตใจของ หญิงสาวเลยจริงๆ ตอนที่สามจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ ขอโทษขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะคะ